Namo tassa bhagavato.
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. แม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. แม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. แม้วาระที่สองข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
แม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. แม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. แม้วาระที่สามข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
Itipi so bhagavā.
เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ Svākkhāto bhagavatā dhammo พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ เต ชยมังคลานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo พระจอมมุนีได้ชนะพรหมผู้มีนามว่าท้าวพกา ผู้มีฤทธิ์มีอันสำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรือง ด้วยคุณอันบริสุทธิ์ มีมืออันเท่าภุชงค์ คือทิฏฐิที่ตนถือผิดรึงรัดไว้แน่นแฟ้น แล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนาญาณ Tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่าน
ด้วยเดชแห่ง
พระพุทธชัยมงคลนั้น Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine
sarate matandī,
hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. นรชนใดมีปัญญาไม่เกียจคร้าน สวดก็ดี ระลึกก็ดี ซึ่งพระพุทธชัยมงคลแปดคาถา แม้เหล่านี้ทุกๆ วัน นรชนนั้นพึงละเสียได้ซึ่งอุปัทวะอันตรายทั้งหลาย มีประการต่างๆ เป็นอเนก ถึงวิโมกขศิวาลัย อันเป็นบรมสุขแล
Mahākāruṇiko nātho.
ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ประกอบแล้วด้วยมหากรุณา Hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā. ยังบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย Patto sambodhimuttamaṃ. ถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อันอุดม Etena saccavajjena. ด้วยคำสัตย์นี้ Hotu te jayamaṅgalaṃ. ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่าน Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. พระพุทธเจ้าทรงผจญมาร ณ โคนโพธิ์พฤกษ์ ถึงความเป็นผู้ชนะแล้วทรงบันเทิงอยู่ในอภิเษกแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ให้เจริญความยินดีแก่พวกศากยราช ว่าพระองค์ชนะมาร ณ อปราชิตบัลลังก์ อันเป็นชัยมงคลเหนือใบบัว คือปฐพีเป็นประธานฉันใด ขอท่านจงเป็นผู้ชนะฉันนั้น Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo
sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ
brahmacārisu padakkhiṇaṃ. สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าฤกษ์ดี มงคลดีสว่างดี รุ่งดีและขณะดี ครู่ดีบูชาแล้วดี ในพรหมจารีบุคคลทั้งหลายกายกรรมังกายกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา วาจากรรมังปทักขินังวจีกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปทักขินังมโนกัมมัง มโนกรรมเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปณิทิเตปทักขินา ความปรารถนาของท่านเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวาปทักขินานิกัตตวานะ สัตว์ทั้งหลายทำกรรมอันเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา ละพันตเตปทักขิเน ย่อมได้ประโยชน์ทั้งหลายอันเป็นปทักษิณส่วนเบื้องขวา